ค่ะวันนี้หมักโคลนมาอีกแล้วนะคะ ผืนแรกมาแล้วหมักโคลนทั้งผืนเลยนะคะจะให้ดูว่าหมักโคลนจริงๆแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นเชิงหมักโคลนนะคะ เป็นเชิงหมักโคลนแล้วก็ตัวซิ่นหมักโคลนนะคะสีแดง แดงยกดอกดำนะคะ เป็นงานทอมือล้วนๆนะคะอันนี้เป็นหมักโคลนทั้งผืนนะคะ หมักโคลนทั้งผืนตัวนี้จะปูกาวแล้วนะคะ อันนี้เป็นเชิงหมักโคลนนะคะ เราจะขายอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ อันนี้ วันนี้จะมีผืนเดียวนะคะนอกนั้นจะเป็นต่อเชิงตีนจกนะคะ อันนี้จะมาเป็นสีเขียวสีโทนเขียวนะคะอันนี้ต่อเชิงจกเห็นไหมคะเวลาเราต่อเชิงจกแล้วเชิงมันจะเด่นมากเลยนะคะแล้วเราก็เอาตัวซิ่นหมักโคลนที่มันเป็นสีคล้ายๆกันสีมันแมทกับเชิงตีนจกนะคะมันจะสวยมากเลยนะคะสีเขียว เขียวเขียวประมาณเขียวอ่อนเขียวแก่นี่เป็นสไลด์นะคะแล้วเอามาต่อกับเชิงตีนจกนะคะ เชิงเด่นมากนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หัวซิ่นสีแดงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาทนะคะ เอาละสีเปลือกมังคุดนะคะร้านนี้ชอบทำสีเปลือกมังคุดเพราะว่าเชิงมันจะมีประมาณนี้เยอะนะคะเชิงสวยมากค่ะตัวนี้เชิงสวยมากเลยนะคะเอามาต่อกับตัวซิ่นหมักโคลนลายผักแว่นนะคะ ลายผักแว่นนะคะ เชิงตัวซิ่นจะเป็นประมาณสีออกโทน แดงช้ำๆนะคะ แนว แดงช้ำนะคะแดงไม่สดมากนะคะแดงประมาณนี้นะคะ ปูกาวแล้วนะคะทั้งผืนเลยนะคะทั้งผืนเลย ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท สวยงามเชียวค่ะ ตัวนี้นะคะ เชิงก็จะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะคะตัวซิ่นอาจจะคล้ายกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ หมักโคลนสุโขทัยนะคะทอมือทั้งหมดเลยนะคะทอมือทั้งผืนเลยนะคะ แน่นมากนะคะให้ดูลายดอกนะคะ ดอกจะคมชัดนะคะงานทอมือดอกจะคมชัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลายดอกกระถินนะคะ เชิงก็จะประมาณออกโทนน้ำตาลอมแดงนะคะ โทนน้ำตาลอมแดง ตัวซิ่นจะออกคล้ำๆหน่อยนึงนะคะ สีจะเข้ากันมาก นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 2,500 บาทเหมือนกันนะคะ จะอยู่ประมาณโทนนี้นะคะ สีพาสเทลนะคะ สีสดใส นี่นะคะ ผ่านไปตัวนี้จะคล้ำหน่อย ตัวนี้จะออกคล้ำๆหน่อยนะคะ สีออก ยกดอกสีดำนะคะ ตัวซิ่นจะเป็นสีแดงช้ำนะคะ เชิงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยมีนะคะ ผืนนี้มีผืนเดียวนะคะ ผืนนี้มีผืนเดียว สีสวยมากเลย แดงนะคะ ไม่ใช่ดำทั้งหมด มันจะออกแดงๆแบบ แดงยกดอกดำมาค่ะ มองใกล้ๆมันจะเป็นประมาณนี้ นะคะ แดงยกดอกดำนะคะ สีคล้ำๆนิดนึง เชิงจะอยู่ประมาณนี้ อัดผ้ากาวด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเหมือนกันนะคะ ราคา 2,500 บาท 2,500 บาทนะคะ สีคลาสสิกค่ะ สีคลาสสิกนะคะ ดูนะคะ สีจะอยู่ประมาณนี้ ยกดอกดำนะคะ ตัวนี้ สวยมากเลย ทอมือทั้งผืนค่ะ ทอมือทั้งผืนนะคะ สีสวยนะคะ เชิงก็สวยนะคะ ลายดอกมน16นะคะ ทอแน่นๆ ผ้านุ่มนะคะ ผ้าตัวนี้ยังนุ่มอยู่นะคะ มาอีกแนวหนึ่ง สีใกล้เคียงกันนะคะ ต่างลายต่าง เชิงก็ต่างกันนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเชิงที่เป็นทอมือนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่เชิงหมักโคลนค่ะ ไอ้ความนุ่มๆมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีความโดดเด่นนะคะ ของตีนจกนะคะ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เชิงนี้มันจะเข้ากับตัวซิ่นได้ดีนะคะ สวยงามนะคะ แดงออกช้ำๆ แดงไม่สด นะคะ ราคาเท่ากันนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย โดดเด่นนะคะ ของจริงอะสวยค่ะ แต่บางทีอยู่ที่กล้องมันบางทีก็มองไม่สวยนะคะ มันมีเงา มีแสงนะคะ แต่ตัวนี้มันจะออกโทนออกแดงนะคะ แดง มันจะอธิบายแดงยังไง แดงอย่างนี้ค่ะ ต้องดูหลายๆด้านนะคะ แดงประมาณนี้นะคะ เชิงสวยนะคะตัวนี้เหมือนประดับมุกไว้รอบเชิงเลยนะคะ ตัวซิ่นก็จะออกโทนแดงยกดอกสีดำนะคะ โทนแดงยกดอกสีดำนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลนะคะสีแดงเลยนะคะ แดงโอ้ แดงอย่างนี้นะคะ แดงประมาณนี้นะคะแดงสวยนะคะแดงช้ำๆ 2,500 บาทค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะสีเข้ากันได้ดีเลยนะคะสีแดงเหมือนกันนะคะ โทนแดงเปลือกมังคุดอะค่ะแดงออกช้ำๆ สวยงามนะคะผืนนี้สวยงาม หมักโคนนุ่มๆนะคะผืนเชิงจะเป็นเชิง ตีนจกทอยกดอกนะคะทอมือทั้งผืนนะคะทอมือทั้งผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทนะคะ ชอบผืนไหนทักทายกันมาหน้าเพจหรือว่าโทรมาโดยตรงก็ได้นะคะ หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ สวยๆงามๆนะคะ 2,500 บาท ปูผ้ากาวด้านในแล้วนะคะด้านในจะเป็นปูกาว สีแดงนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับผืนแรกๆนะคะอันนี้ สีแดงนะคะจะประมาณนี้นะคะ ผ้านุ่มนะคะตัวซิ่นยังนุ่มๆอยู่เลยนะคะแต่เชิงนี้จะเป็นแบบ เชิงตีนจกทอมือนะคะไม่ใช่พิมพ์ลายนะคะ เป็นงานทอมือนะคะ 2,500 บาทนะคะ สองผืนสุดท้ายนะคะจะเป็นเชิง จะเป็นหมักโคนสีเขียวนะคะพื้นยืนพื้นสีแดงยกดอกสีเขียวนะคะลายผักแว่น ต่อด้วย เชิงแดงนะคะเชิงตีนจกแดง ดูนะคะจะอยู่ประมาณนี้นะคะตัวซิ่นนะคะ เป็นยืนพื้นสีแดงยกดอกสีเขียว ตัวซิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตีนจกแดงนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยค่ะ 2,500 บาทนะคะ ซิ่นหมักโคนต่อตีนจกนะคะ อีกผืนหนึ่งผืนสุดท้ายนะคะผืนสุดท้ายมาแล้ว ผืนสุดท้ายเป็นดอกลายดาวกระจายนะคะต่อเชิงแดงอมชมพูนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ตัวซิ่นก็เหมือนเดิมนะคะยกดอกสีเขียว ยืนพื้นสีแดงยกดอกสีเขียวนะคะ หันไปก็สีเขียวหันมาก็สีแดงนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะปูกาวเรียบร้อยด้านในนะคะ สวยๆงามๆนะคะติดต่อกันมาได้หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ หรือโทร 087-842-5886 นะคะตามลิงก์ด้านล่าง ตามเบอร์โทรรายละเอียดมีอยู่ใต้คลิปนะคะ เพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะติดตามหน้าเพจได้นะคะ 2,500 บาทนะคะสวยๆ ผืนนี้สวยมากค่ะผืนสุดท้ายนะคะ เราอย่าลืมติดตามชม YouTube ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะจะนำเสนอผ้าทอที่อยู่ในสุโขทัยทอในสุโขทัยทุกผืนนะคะทอมือทุกผืนนะคะ